สวัสดีจ้า โอ้โห วันนี้นี่เลย เรามาเล่นของเล่นอยู่ทะเลบางแสน ว้าว มีสัตว์มากมายหลายตัวไปหมดเลย นี่เลยมาจากมาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่า ปลาฉลามของเรา นี่มีลูกที่หลังด้วย เปิดตรงไหนวะ ไปเลย โอ้โห เออระวังตกระวังตก ไปเกือบตกแล้ว อ่า ตัวต่อไป นี่เลย เจ้าสุนัขของเรา ด็อกสุนัขนะคะ ไปเลยเจ้าหมาของเราเปิดตรงไหนเนี่ย อ๋อ เจ้าหมานี่ต้องยกหางขึ้นนะคะ โอ้ไปเลย ว้าอ้าย อ้าว โอ้โห ล่วงล่วงล่วง นี่ข้างล่างดีกว่า โอ้โห วิ่ง โอ้ย วิ่งเร็วมาก ใจเย็นสิ อ่า ตัวต่อไปอุ้ยนี่ก็หมาเหมือนกัน หมาสีชมพู พิงค์สีชมพู เปิดตรงไหนวะอ๋อ นี่ไง สวิตช์เปิดที่คอนะคะ เลย โอ้โห กระดิกได้ด้วย เอ้ย หงายหลังเลย เอ้ย โอ้โห น่ารักมากเลยตัวนี้ อ่า โอ้ อ่า เรายังมีนี่เลย ปลาของเรา ฟิช ปลา ปลาสีส้มนะคะ ไปเลย โอ้ย ปลา ปลาวิ่งเร็วมาก โอ้โห จับแทบไม่ทันเลย เอ้ย หล่นแล้ว โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย